3 เสื้อผ้าที่ใส่แล้วกลิ่นตัวแรงขึ้น มีเสื้อผ้าแบบไหนบ้างมาฟังกันครับ เสื้อผ้าประเภทแรกนะครับก็คือเสื้อผ้าที่เกิดจากใยสังเคราะห์ครับ เวลาที่เราสวมใส่นะครับ ก็จะสามารถที่จะทำการดูดซับความชื้นต่างๆนะครับได้ดีครับ แต่เสื้อผ้าในกลุ่มนี้ไม่มีเทคโนโลยีอะไรช่วยเลยครับ เมื่อใส่ไปปุ๊บแน่นอนอยู่แล้วว่าน้ำก็จะซึมอยู่ในเสื้อผ้าครับทำให้เสื้อผ้าเปียกชื้นตลอดเวลาครับทำให้เกิดกลิ่นตัวได้ง่ายนั่นเองครับ เสื้อผ้าประเภทที่2นะครับ เสื้อผ้าที่หนา เสื้อผ้าที่ไม่ระบายอากาศครับ ยกตัวอย่างเช่น ผ้าที่เป็นกำมะหยี่ครับ ที่เป็นเสื้อยีนต่างๆครับ ในกลุ่มเสื้อพวกนี้นะครับข้างนอกจากเขามีความหนาแล้วนะครับ ร่างกายของเรานะครับมีความร้อนที่เพิ่มมากขึ้นด้วย ร่างกายต้องมีการผลิตเหงื่อขึ้นมาเพิ่มมากขึ้นเพื่อลดความร้อนครับ แต่เสื้อเองนะครับเขาก็สามารถที่จะดูดซับในกลุ่มที่เป็นเหงื่อได้ดีด้วยครับทำให้ว่าความร้อนเนี่ยไม่ถูกระบายไปไหนครับ ก็จะมีปัญหามีกลิ่นตัวที่แรงขึ้น เนื่องจากว่ามีความชื้นสะสมที่มากที่เกิดจากเหงื่อของเรานั่นเองครับ ดังนั้นเลี่ยงได้เลี่ยงครับ เสื้อผ้าประเภทที่3ครับคือเสื้อรัดรูปนั่นเองครับตามส่วนต่างๆของร่างกายเราเนี่ยก็ต้องการการระบายอากาศที่ดีครับ แต่เมื่อไหร่ใส่เสื้อรัดรูปนะครับ และตัวของเสื้อรูปเองครับยังไม่สามารถที่จะให้การระบายอากาศที่ดีนะครับ ยิ่งทำให้การระบายอากาศจากการใส่เสื้อประเภทนี้นะครับลดลง และการใส่เสื้อประเภทนี้นะครับทำให้เกิดการเสียดสีที่มากกว่าปกติครับทำให้เกิดรอยดำต่างๆ รวมถึงอาจเกิดการอักเสบก็ได้ครับ ตามจุดข้อต่างๆ เช่นใต้รักแร้ครับ ดังนั้นการที่ใส่เสื้อนี้ครับควรที่จะคิดให้ดีครับ และควรที่จะเลือกเนื้อผ้าที่สามารถระบายอากาศได้ดีครับ ไม่เช่นนั้นกลิ่นตัวก็อาจจะมาได้ และหากใครนะครับที่ชอบใส่เสื้อผ้าในกลุ่มที่ผมพูดถึงนะครับ การแก้ไขปัญหาง่ายมากครับ เสื้อผ้าไม่ต้องทิ้งครับ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ วิธีการนะครับ เริ่มต้นนะครับ คุณจะต้องใช้ในกลุ่มพวกนี้ครับ ตัวของสบู่อาบน้ำครับที่สามารถดับกลิ่นกายครับพออาบน้ำเสร็จปุ๊บเขาก็จะบล็อกแบคทีเรียครับ แล้วก็กลิ่นตัวทั่วตัวครับในระดับหนึ่งเพราะว่าเสื้อผ้าในกลุ่มที่หนามันระบายไม่ได้ใช่ไหมครับกลิ่นตัวย่อมเกิด แต่ไม่รู้ว่าจะเกิดจุดไหนไง แล้วก็ตัวนี้บล็อกก่อนจุดแรก ส่วนต่อมาครับขั้นตอนที่ 2 หรือบล็อก2นั่นเองก็คือตัวนี้คือบล็อกในจุดที่มีเหงื่อมามาก โดยเฉพาะบริเวณขาหนีบรักแร้ครับฉีดพ่นลงไปครับเพียงเท่านี้นะครับเสื้อผ้าหนาของคุณจะไม่เป็นอุปสรรคในการใส่อีกต่อไปครับ